ำศัพท์ภาษาญ,ญี่ปุ่นหมวดฤดูกาลและสภาพอากาศเจ็ดสติงกิฤดูร้อนนาจุฤดูฝนซืยุฤดูหนาวคืยุ ฤดูใบไม้ผลิฮารุฤดูใบไม้ร่วงอากิฤดูล้งคันกิอากาศเทนกิงอบอุ่น あたたかร้อนつい。อนすずしい。ร้อนรอนร้อนรออง ความชื้นความกดอากาศสูงความกดอากาศต่ำอากาศแจ่มใส อากาศปลอดโปร่งแจ่มใสเค้ซครึ่มฝนอาเมโมโยมืดครึ้มมีเมฆมากคุโมริมีหมอกบางบางคาสมิมีหมอกหนา ิิรลมโชยเบาๆโซยูกาเซลมแรงกระฟูฝนตกโปรยโปรยคิริซาเมฝนตกพรำพรำโดชชบุริ ฝนตกหนักโซาเมลมฝนฮือฝนฟ้าขนองได้ยืฝนที่ตกลงมาสู้เดียวมิวก้าไหมพายุฝน 暴風ファーローン。雷。ファーパー。稲妻。フォント雨が降る。ひまと雪が降る。 ลมพัดกรเซกัฟุกพายุอาราชิไต้ฝุ่นไต้ฝือพระอาทิตย์ฮิพระจันทร์ ท้องฟ้าโซุระดาวหอชิสายรุ้งนิ่ทเมฆคุโม แสงแดดิโก็ฝนอาเมะหิมะยุกิลมคาเซน้ำค้าง ลูกเห็บอาฬะทะเลมอกิริโขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปของเราจนจบหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมมากๆนะคะอยากให้ช่องของเราทำคลิป เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นในหมวดไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ